ครับ สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยครับ มรดกฟาร์ม วันนี้ก็จะพามาพูดถึงทุเรียนครับ ทุเรียนอีกตามเคย ทุเรียน สมบูรณ์ไหมครับ ใบ นี่คือใบของทุเรียนเล็กนะครับ ยอดอ่อน นี่ครับ สวยงามมาก แล้วถามว่าวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอะไร ผมจะมาพูดเรื่อง จริงไหมครับที่คนจะปลูกทุเรียนจำเป็นต้องโค่นต้นไม้ออกให้หมดครับ ที่ว่าทุเรียนเขาไม่แข่งกับอะไร ไม่สู้กับอะไร อยู่กับอะไรไม่ค่อยจะได้ อันนี้เลยอยากจะมาทำคลิปเก็บไว้ เป็นกรณีศึกษาครับ เผื่อวันหนึ่งผมอาจจะลืมข้อมูลนี้ไป เพราะว่าอะไรๆมันก็เข้ามาในหัวเราอยู่ใหม่ๆเสมอ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ ความสมบูรณ์ แต่เขาอยู่กับนี่ครับ ขนุนครับ ใหญ่มาก เขาก็อยู่ได้ครับ คือที่ผมจะมาบอกนะครับสำหรับเพื่อนที่ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จะโค่นขนุนนี่ออกก่อนครับ เพื่อที่จะปลูกทุเรียน อย่าครับ อย่าทำแบบนั้น อย่าไปหาทำครับ เสียดายของ ของมันได้กินอยู่ครับ ขนุนต้นนี้ได้กินอยู่ทุกปีนะครับ ก็ลองดูเอาทุเรียนมาปลูก ถ้าทุเรียนมันโตมันสวยมันรอด เห็นว่ามีแนวโน้มที่จะไปต่อได้ ก็ค่อยเอาขนุนออก ก็ไม่สายครับ เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องโค่นครับ บางคนก็ว่าเดี๋ยวทุเรียนโตแล้วจะเอาลงยังไง เดี๋ยวนี้เขามียาหยอดแล้วครับ หยอดถึงก็ตายครับ เขาค่อยๆตายไป นี่ครับทุเรียน จะเห็นได้ว่าอยู่กับนี่ข้างๆก็กล้วย กล้วยก็โต นี่ครับมะพร้าว นี่ครับ พริก พริกสวยไหมครับ ดกไหมครับ ปลูกต้นเดียวก็พอกินครับ บ้านหลังนึง ถ้าได้ต้นแบบสวยๆ ก็จะมาพูดก็พูดแค่นี้แหละครับ นี่ครับ มะพร้าว ส่วนนี้ครับ นี่ทุเรียน ผมเห็นเขาก็โตนะครับเขาก็อยู่ได้เขาก็ โตของเขาตามเรื่อยๆครับแล้วเราจะ ถ้าเขาถึงขนาดที่ว่าแบบ สวยแล้วอะไรแล้ว เราจะเอาของพวกนี้ออกที่หลังมันก็ไม่ได้สายครับที่ผมอยากจะมาบอก นี่ครับมะม่วง ครับ อันนี้ครับน้อยโหน่ง นู่นครับเห็นลูกน้อยโหน่งไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ติดลูกแล้วมดแดงเฝ้าอยู่เลย แล้ว นี่น้อยโหน่งท่วมหัวนะครับจะเห็นได้ว่าแถวนี้ล่มหมดเลยครับ เนี่ยพริก ที่ผมว่า ปลูกพริกดีๆ ต้นเดียวก็พอกินครับบ้านหลัง แล้วโคนต้นน้อยโหน่งมีอะไรครับนี่นะครับระหว่างนี้ได้กินน้อยโหน่งแล้วนะครับ โคนต้นน้อยโหน่ง มีพริก และนี่ครับ สวยไหมครับ เขาก็โตดีครับทุเรียน นี่ครับ อยู่คู่กับกล้วย ข้างๆกล้วยมี พริก ข้างๆพริกมี ทุเรียนข้างๆทุเรียนมี พริก ข้างๆพริกมี น้อยโหน่งครับ เต็มไปหมดครับ นี่ครับรก ครึ้ม มึน แต่ทุเรียนก็ยังโตได้ครับแล้วเราระหว่างนี้เราก็ยัง ได้กินอย่างอื่นครับ เอาเป็นว่าปลูกทุเรียน ให้รอดก่อนครับ แล้วค่อยคิดโค่น วันนี้เราก็ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากดติดตามไว้นะครับ ขอร้องเลยครับ <laughs> สวัสดีครับ